ในช่วงนี้ ก็มาเข้า เรื่องของการวิเคราะห์ก่อนซ่อมนะครับ Spark i หนึ่งร้อยสามสิบห้า i นะครับ ก็ รื้อคลัตช์มาก็เจอนะครับ แผ่นเนี้ย แผ่นโก่ง แผ่นเล็กโก่งแผ่นเหล็กนี่นะครับก็ใส่คว่ำมา จริงๆแล้วต้องใส่หงายนะครับ แต่ว่าจะต้องมีแผ่นเรียบอีกแผ่นหนึ่งรองข้างล่างแล้วแผ่นโก่งเนี่ย แล้วหันเป็นถ้วยเข้าหาตัวนะครับ นะครับแบบนี้ ถึงจะถูกนะครับแล้วถึงจะเอาแผ่นเล็กวางลงไปแผ่นเล็กนี่มีความหมายมากนะครับส่วนมากแล้ว ถ้าช่างบางคนก็ไม่เข้าใจก็เลยจะเอาออกแล้วก็จะเอาแผ่นใหญ่เนี่ย ใส่เข้าไปทั้งหมดสี่แผ่นนะครับเขาบอกว่าบางคนก็จะแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าแผ่นใหญ่เนี่ยมันจะจับดีทำให้รถ คลัตช์ไม่ลื่นถูกต้องครับ จับดีแต่ มันจะจับเกินไปเพราะว่า เวลาเข้าเกียร์ครั้งแรกตอนเช้ามันจะเกิดการกระตุก นะครับ การกระตุกกึกแรงๆมันก็เสียความรู้สึกในการใช้รถ นะครับก็ แต่ถ้าเขามีจากโรงงานมาให้แผ่นนี้นะครับแล้วก็แผ่นแผ่นเหล็กเล็กสองแผ่นซ้อนกัน แล้วการที่มีถ้วยโก่ง เนี่ยครับโก่งนี้มันหมายถึงว่าเป็นการดันแผ่นเหล็ก กับ ดันแผ่นเหล็กแผ่นที่สอง นะครับอธิบายให้รู้เลยก็ได้นะครับ ดันแผ่นเหล็กแผ่นที่สอง นะครับ อันนี้แผ่น แผ่นเหล็กเรียบนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กโก่งอย่างนี้ครับต้องหันออกมาให้ถูกทางนะครับแล้วก็ใส่แผ่นเล็กเข้าไปแบบนี้และแผ่นเหล็กที่สองเนี่ย จะจะโดนแผ่นแผ่นเหล็กที่มีความโก่งนะครับดันออกมา ทำเหมือนเหมือนกับสปริงนะครับที่ว่าเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เข้าง่ายนะครับ พอเข้าง่ายแล้วปุ๊บก็ คลัตช์ก็จะไม่ไม่ไม่เกิดการกระตุกครับพอพอไม่กระตุกมันก็ต้องใช้ดี นี่นะครับเนี่ยมันจะมีการให้ตัวได้นิดหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้ามีสปริงแรงกดเข้าไปมันก็จะทำให้จับ นะครับ อันนี้หมายถึงว่าการไม่ให้รถกระตุกนะครับ แล้วก็มาเจอของเสียอีก ก็คือ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในใน ในแรงดันคลัตช์เนี่ยนะครับ จะต้องมีลูกปืนเม็ดเล็กๆอีกเม็ดหนึ่งอยู่ระหว่างระหว่างเหล็กที่ส่งมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับ หลัง คลัตช์แรงกดกดเท้านะครับฝั่งโน้นนะครับ จะต้องมีเม็ดลูกปืนเล็กๆอยู่ในนี้ทีหนึ่งแต่ถ้าหายนะครับขอแนะนำได้ ใช้ลูกปืนคอ แผงบนนะครับมันจะพอดีกันเลยครับแงะเอามาเม็ดหนึ่งต้องเป็นของแท้นะครับถ้าเป็นของเทียมแล้วเม็ดลูกปืนไม่ทนจะแตกได้ถ้าเป็นเม็ดลูกปืนคอของแท้ ของเก่าก็ได้ครับแงะเอามาเม็ดหนึ่งแล้วใส่ลงไปแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะทำให้คลัตช์เนี่ยเกิดความสมดุลพอดีนะครับแต่ถ้าขาดเม็ดลูกปืนตัวนี้ สังเกตนะครับคลัตช์จะตั้งมาจมๆแล้วก็กดเวลากดคลัตช์ปุ๊บเนี่ยแทนที่จะฟรีก็ไม่ฟรีครับครับและอีกอย่างหนึ่งครับนี่ก็มาดูกันนี่ครับลูกปืนแอร์สปริงขาดหมดเลยครับสองตัวนะครับ สาเหตุเพราะ คลัตช์หมดครับนี่นะครับเห็นเหล็กเลยครับคลัตช์หมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับสามก้อนหมดเกลี้ยงเลย มันจะเกิดแรง แรงเหวี่ยงบาน มันบานออกครับเวลาเร่งมันบานออกพอบานมากๆเนี่ยสปริงก็ทนไม่ไหวก็จะขาด นะครับ สปริงก็จะขาดนี่ครับ เศษส่วนที่หักออกมานะครับสปริงที่หัก นะครับและคันนี้ก็ใส่ธรรมดาแล้วสปริงตัวเล็กเนี่ยจะมีสามตัวนะครับที่อยู่กับบูท บูทวันเวย์ตัวนี้นะครับก็มีสามตัวนะครับทีนี้มีมาแค่สองตัวและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับกะโหลก ครับ กะโหลกหรือว่าชามคลัตช์ออโต้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ มีมีผลนะครับคือเขาไปเจียออก คือไม่ต้องเจียหรอกครับ เราใช้คอมไบขัดแค่ลายลายมันเหมือนกัดลายกันลื่นก็พอแล้วแต่นี่เจียออกเจียออกตัวนี้ก็เกิดความกว้างนะครับ กว้างออกไปนะครับพอกว้างออกไปปุ๊บ แล้วตัวนี้ก็สึกด้วยนะครับ มันก็เลยเกิดแรงบานมากพอบานมากสปริงก็ขาดครับผลต่อเนื่องมานะครับความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ เป็นความรู้นะครับก็บอกให้รู้ว่าถ้าของ มันเสียเนี่ยอย่าอย่าไปเจียออกครับถ้าเจียออกมันยิ่งกว้างยิ่งกว้างแล้วสปริงตัวนี้ก็จะขาดได้นะครับ นี่ครับ ช่างสอนทำ นะครับใช้คอมไบ ใช้คอมไบเจียให้มันลายๆแค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็ใช้ไปก่อนชั่วคราวได้แต่ถ้าให้ดีจริงๆแนะนำก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยให้หมดนะครับทั้งสองชุดนะครับ ทั้งคลัตช์แรงเหวี่ยงแล้วก็กะโหลกคลัตช์ชามหน้าหน้ากะโหลกคลัตช์ออโต้นะครับให้เปลี่ยนทั้งหมดเลยแต่นี้ยังใช้ได้ครับเดี๋ยวก็จะใส่เป็นมือสองให้นะครับ ดีดีกว่าตัวนี้ครับของเสียแล้วนะครับก็เป็นการว่านี่คือเรื่องคลัตช์นะครับ ของคลัตช์ออโต้นะครับเป็น ก็แบ่งความรู้กันไปนะครับก็เดี๋ยวช่างสอนก็จะ modify ชามคลัตช์ในให้ นะครับชามนี้เดี๋ยวจะเจาะ เจาะข้างหลังนะครับสักแปดรูนะครับเจาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรูก็รูก็ประมาณ แปดมิลนะครับ แปดมิลเจาะเลยครับ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้ามาในคลัตช์ได้นะครับและจะเจาะรูตรงนี้เพิ่มตรงนี้จะมีรูเล็กๆอยู่นะครับเจาะเพิ่มเจาะด้านข้างเพิ่มนะครับ อีกหลายๆรูเพื่อให้น้ำมันเข้าไปในแผ่นคลัตช์ได้ก็ทำให้คลัตช์นิ่มเวลาเข้าเกียร์นะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องคลัตช์ก็แนะนำแค่นี้นะครับเป็นความรู้นะครับจากช่างสอนวงสว่างครับผม